มาแล้วครับผมส่วนของสายบู สะสมลูกแก้วการันตีปืนถาวร ลวดลายคือแบบอย่างเฟี้ยวอ่ะ ดู stat ครับผมความเร็วดีโดดบวกสอง damage บวกหนึ่งแต่ว่าลดความเร็วเคลื่อนที่ ซองควงมันต้องแบบว่าวิ่งพิวๆไม่ใช่หรอ เดี๋ยววันนี้พี่ก็จะมาสุ่มให้ดูนะครับผมว่ามันจะออกยากออกง่ายแค่ไหน มาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมพี่ขอคนละหนึ่ง subscribe อะไรเงี้ยเป็นกำลังใจอ่ะเออ
Okay.
ไปลุย ไปเลยจ้าดีละห้ากล่อง โอ้โหเปิดฉากมาได้เลยเฮ้ย ไปกันยาวๆครับผมอย่าเสียเวลาโอ้โหลูกสองมาละ เฮ้ยออกง่ายนะน้องๆกดสามครั้งได้สองลูกแล้วอ่ะไปต่อครับผมเออ ไปต่อยาวครับ เอ้ยอะไรอ่ะ โอ้โหมีไอวอล Power of Love ด้วยครับผมโอ้ my god อันนี้พี่ยังไม่มีนะครับเฮ้ยคุ้มนะ ตู้นี้จัดว่าคุ้มนะโอ้โหได้ skin ในนี่ด้วยมังกร ไปต่อ ย่อยไป เอาได้มาอีกหนึ่งลูกครับผม โอ้โหได้แต่ของซ้ำๆว่ะ โป้ง ลูกที่สี่ครับผมได้มาละ ขาดลูกเดียว ลูกเดียวออกมาเถอะนา โอ้พี่ขอเถอะนาลูกเดียว โอ้โหทุกคน หลังๆมามันออกยากนะครับผม โป้งได้เลย โอ้โห เฮ้ยอีกลูกเดียวเอง หนึ่งลูก อ่าฮะทุกคน <laughs> ลูกสุดท้ายมันออกยากอ๋อเรียบร้อยครับผม โอ้ my god พี่หมดไปประมาณ สามพัน เกือบ สี่พัน เพชรครับผมทุกคนก็ถือว่ามันการันตีอะนะพี่ว่าก็คุ้มนะครับผมดีกว่าไปเปิดกล่องแน่นอนนะเออ
Okay.
มาเดี๋ยวเราทำการรับเลยครับผมไป นี่ทุกคน ยาวโอ้โหเอฟเฟกต์คือแบบสวยงามมากครับผม พอเราเอามาถือหน้าล็อบบี้ก็จะประมาณนี้ครับผมแล้วคือแบบว่าพี่แต่งตัวเข้าธีมด้วยครับธีมเขียวอ่ะโอเคทุกคนเดี๋ยวพี่จะลองใส่ไปดึงหัวนะครับผมว่ามันจะสวยงามขนาดไหนไปไปดูกันเลย โอเคครับผมน้องๆตอนนี้พี่ก็ทำการเข้ามาในเกมแล้วครับผมน้องๆดูดิ บัตรสร้างห้องสีแดงอะครับ เปิดฉากมาก็แบบได้ลูกซองแล้วอะ ตอนนี้พี่ก็มายิงกับช่องพี่ฮอนลอนนอยพี่ดุ๊กแล้วก็ไอเนเยเกอร์นะผมฝากไปกระทืบปุ่มติดตามด้วย แต่ก่อนจะไปเล่นก็น้องๆดูดิครับ ความสวยงามนี่พี่ให้สิบเต็มสิบเลยทุกคนดูดิ คือแบบเจียมทำคุณภาพจัดเลยอ่ะรอบเนี้ย คือแบบสีสวยมากครับผมสีไฟอ่ะ โอ้ ได้เวลาตายครับผม โอ้โห พี่ฮอนแม่งอัดสองเม็ดเลยมาถึง ข้อดีของปืนนี้ก็คือ reload บวกสองนะครับผม คือแบบจักกระสุนไวมาก คือแบบน้องยิงกระสุนหมดใช่ปะยังไม่ทันได้ชักเลยอะกระสุนเต็มแล้ว จริงๆอันนี้พูดจริงหัวแตกหนึ่ง สวัสดีครับ โอ้ยแม่งเอ้ยกระสุนหมด reload ไว reload โคตรไว reload โคตรไว หัวสอง reload โคตรไวบอกเลย มาดิ วันนี้พี่ก็มากับธีมแกงเขียวหวานนะครับน้องๆใครที่แบบว่าหิวข้าวก็ต้องขอโทษด้วยแล้วกัน ตาย โอ้โหเหลืองเตอะ แกงเขียวหวาน โอ้ reload โคตรไวอะทุกคน reload สองอาคัชน้องๆพี่ว่ามันเหมาะกับเอาไว้อัดตัวนะเว้ย โอ้โห เรียบร้อยครับผม แต่ข้อเสียก็คือความเร็วเคลื่อนที่ลบหนึ่งนะครับผม แต่พอเอามาเล่นในเกมแล้วพี่ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันวิ่งช้าเลยนะครับเวลาถือลูกซองอะ
Okay.
เวลาเราวิ่งอะเราจะเก็บปืนอยู่แล้วนะครับมันก็เลยไม่มีผลอะไรเออ มันคงไม่มีใครแบบว่าวิ่งถือปืนไปยิงหรอกใช่ไหม มา เดี๋ยวพี่จะเล่นกับคู่กับ Desert นะครับผมโอเคสวย นัดเดียวแต้ครับผม Desert โคตรมัน โอ้โหน้องๆเรียบร้อย หลายคนอาจจะลายตานะผมเพราะว่าพี่ใช้จิตวิญญาณเล่นพี่ก็ต้องขอโทษด้วยแล้วกัน มา เออเหลือตัวเดียวครับผม เอ้ย Desert Desert ยัดมันไม่เท่ครับมันมารีวิวลูกซองวันนี้ขอใช้ลูกซองปิดงานละกัน เออ อู้ หัวแตก น้องๆคนไหนรู้บ้างครับว่า stat ปืนลูกซองเขียวเนี่ยมันดีกว่าลูกซองอะไรบ้างใครรู้ก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับผม
Okay.
ส่วนตัวพี่คิดว่ามันน่าจะดีกว่าลูกซองม่วงนะเออ อะไรเขียวๆก็ก็แกงเขียวหวานไง โอ้หัวระยะจูบ พี่ฮอนโดนหัวระยะจูบดุ้งไปดิ ไอ้หนุ่มแกงเขียวหวานมาแล้ว เออ โอ้โหแม่งเอ้ย Woodpecker ระยะจูบ โคตรเอาอ่ะ แต่ถ้าถามว่า skin นี้เอาไปเล่นห้องไฮไลท์ได้ไหมได้นะครับผมเพราะว่ามัน reload ค่อนข้างที่จะไวมากนะครับ เราก็สามารถ ดึงหัวได้รัวๆอะไรเงี้ย เวลาดึงหัวแบบยิงไม่โดนอะมันเสียกระสุนฟรีเข้าใจปะ มาดิ โอ้ยเฮ้ย หัวแตกนะหัวแตกนะ reload โคตรไวอ่ะ เรียบร้อยครับผม คือแบบกระโดดสองจังหวะกระสุนเต็มแล้วนะ ดึง ดึงกับซองดีแท็กครับผม แต่ซองดีแท็กมันแม่นกว่านะเว้ย ก็อย่างว่าครับพี่ขอเล่นกับ Desert ละกัน ปกติแบบเล่นดึงหัวมันต้องเล่น Desert ไง เล่นไฮไลท์อะ โอ้โห Desert โอ้ยโคตรตึง เนี่ยกระโดดสองทีกระสุนเต็มแล้วเห็นปะ กระสุนเต็มไวมากครับผม โอ้โห โทษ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 งัดหัวไม่โดน ส่วนตัวพี่ก็ค่อนข้างที่จะชอบ skin นี้นะครับผม เพราะว่าสีมันสวยมากอะเออ คือแบบคุ้มราคาครับ อะไรอะพี่บอล <laughs> อะไรอะปืนไม่ตื้ออะเฮ้ย มาเด้ เออ โอ้โห ดึงหัวโดนได้ไงโคตรก๊อตหัวหนึ่ง มาแล้วผมเหลือตัวตึงเลบานอน ขอเล่นกับ Desert ละกัน น้องๆคนไหนที่ดูและลายตาก็ขออภัยนะครับผม เพราะว่าฝีมือพี่มัน up level แบบมันหมุนไวจัดอะทุกวันเนี้ย เอาง่ายๆนะครับ พี่หลับตาเล่นแค่นั้นแหละ มาเลย จะไปไหนแม่สาวน้อยนี่ไงล่ะ อืม จะดีไปไหนแม่สาวน้อย วัยรุ่นแกงเขียวหวานทำงานได้ โอ้ย มันยิงอะไรมาวะ อ๋อ ดูนะน่ะ เรียบร้อยครับผมแตกหนึ่ง ดูดิรีกระสุนโคตรไวอ่ะ โอ้โห ระยะจูบโคตรเอา ตานี้โคตรมา ไอ้เพิ่มโคตรมา วัยรุ่นเลบานอล เหลือแม่สาวน้อยคนนี้อีกแล้ว เออ เดี๋ยวตาต่อไปเราลองอัดตัวไหม จะได้เห็นแบบถ้าอัดตัวมันจะเล่นมันขนาดไหน
Okay.
โอ้โห เฮ้ย โป้ง โอ้โห โคตรเอา กระโดดหงายปังงาง โอเคทุกคน เดี๋ยวตานี้พี่จะลองเล่นอัดตัวให้ดูนะครับผมว่ามันจะมันขนาดไหนนะ แต่แต่ แต่ส่วนตัวพี่คิดว่าอัดตัวน่าจะสวยสุดครับผม มา
Okay.
กดค้างได้เลยอะ <laughs> รีกระสุนแป๊บ ดูดิ เออ อัดตัวโนหนึ่ง อัดตัวโนหนึ่ง โอ้ทุกคน เอาตรงนะ ถ้าไม่มัวแต่แอคดึงหัว อัดตัวสวยสุดบอกเลย อัดตัวคืออีกพี่ชนะไปตั้งแต่สิบ สิบโมงเช้าเมื่อวานอะ อัดตัวเลยแล้วกัน <laughs> อัดตัวเยอะสุดไปลื่น เอาตรงพี่ว่าเล่นเกมแบบเอาชีวิตรอดอะยิงตัวยิงหัวมันไม่สำคัญหรอกครับเออแต่น้องๆแบบว่าถ้าพี่ยิงตัวน้องๆก็จะไม่ดูกันอะ มันเกิดอะไรขึ้นหรอครับมันมันมันหมดยุคอัดตัวแล้วหรอ เออ คือแบบว่าคนทำช่องก็ต้องแบบหัดยิงหัวฝึกฝีมืออะไรอย่างเงี้ย
Okay.
น้องๆถึงจะศรัทธาเออ หัวแตก อัดตัวสลับอัดหัวได้ปะ หัวหนึ่ง หัวสอง หัวหนึ่งหัวสอง มาแล้ว <laughs> ราชายิงหัว หัวเข้า มาเลย ไอ้หนุ่มแกงเขียวหวาน เรียบร้อยครับผม จบ อ้ายสุดยอด ความสวยงามให้สิบครับผมประสิทธิภาพการอัดตัวให้ร้อย ฝากไปกดติดตามช่องพี่ฮอนลอนนอยช่องพี่ดุ๊กแล้วก็ช่องไอเนเยเกอร์ด้วยนะครับผม ถ้าน้องชอบนี้ก็ชูกำปั้นขึ้นมาแล้วชกไปที่ปุ่มไลค์ได้เลยฝากกดแชร์รับชมกันด้วยที่สำคัญฝากกดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่จากพี่ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ